โอ้ไม่นะ ตรวจมือถืออีกแล้ว ฉันต้องหาวิธีแล้ว จะเข้าไปได้ยังไงนะ นี่ก็ช่วยไม่ได้ ในนี้เหมือนอีกโลกหนึ่งเลย โอ้เหรอ เข้าใจแล้ว สู้ตายจ้า คริส พูดกับฉันเหรอ ขอได้ไหม ไม่มีทาง โอ้ยนะ ได้โปรด โอ้ย แต่ว่ามีข้อแลกเปลี่ยนนะ อี แต่ก็โอแหละ อืม เดี๋ยวทำปากให้ชุ่มสำหรับเธอเลย เออเออจูบนี่นะ อืม นุ่มจังเลย ยอดเยี่ยมที่สุด โถปลานี่เป็นของเธอแล้ว ทีนี้มาเริ่มเกมกัน โชคดีนะที่วันนี้ฉันไม่หิวข้าวกลางวัน ต้องมั่นใจว่าปิดสนิทดี และหินจะปิดซ่อนมันไว้แบบนี้ ทีนี้สำหรับสิ่งสุดท้าย Yes สวัสดีค่ะ โอ้คนรักปลา เข้าไปเลยแอนนี่ ถึงเวลาเอามือจุ่มแล้ว โทษทีนะเจ้าตัวเล็ก ยังอยู่ดี ชอบเจ้าพลาสติกนี่จังเลย คริส ช่วยฉันหน่อยสิ ฝากความหวังไว้ที่นายนะ ไว้ใจฉันได้เลยแอนนี่ หยุดอยู่ตรงนั้นก่อนเลย หนูไม่มีอะไรเลยค่ะ คริสทำอะไรอ่ะ โอ้ย เชื่อใจอะไรเขาไม่ได้เลย เข้าไปเลยจ้ะที่รัก รถมือถือใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพ กาวสองหน้าติดแล้ว มือถือพร้อมเดินหน้าแล้ว และเดินทางได้ ระวังขาด้วย ใจเย็น ต้องระวังตอนเลี้ยว ถึงที่หมายแล้ว ฉันชอบทริปเที่ยวนี่นะ ไงจ้าทุกคน หายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ผ่อนออก แล้วพนมมือเข้ากัน โน้มตัวไปข้างหน้า อีกรอบจ้ะ ว้าว หา ไม่นะ ขายหน้าชะมัด เหลือเชื่อเลยว่าสายจนได้อะ เอ้ย เกือบไปแล้ว ขวางอีกแล้วนะ แบบนี้อาจได้ผล เสียงอะไรอ่ะ ฮึก็แค่ต้องปูเสื่อโยคะออก แค่นี้ก็เรียบร้อย แต่ก่อนอื่นนะเหรอ กินขนมสักหน่อยนะ โอ้ผิดด้านแล้ว กางแขนใช่ไหม เก็บฝ่ามือ เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะ ไม่อยากจะเชื่อว่าเธอจะเชื่อ ได้โอกาสแล้ว ได้หยิบขนมตอนที่ก้มนี่แหละ เร็วสิ ต้องรีบกัดหนึ่งคำเร็ว โอ้ แล้วก็ยืดแขนออกไป อืม การออกกำลังกายนี่สนุกจัง โอ้ ใครบ้างล่ะไม่ชอบฮูลาฮูปอะ พักหน่อยดีกว่า หม่ำของว่างสักหน่อยน่าไม่มีใครเห็นหรอก แค่แอบกินคำเล็กๆเอง yes แค่เห็นก็อร่อยแล้ว ฮอทดอกต้องมีซอสมะเขือเทศ อืม โอ้โอ้ โอ้ ดูซินี่อะไร เธอก็รู้กฎนะ เกือบไปแล้ว โอ้วิชาพละนี่นะ เดี๋ยวสิ ฉันซ่อนของว่างได้นี่นา ก่อนอื่นเอาที่จับออกไปก่อน แล้วสอดเชือกเข้าไปในท่อพลาสติก จากนั้นสอดเข้าไปในไส้กรอกให้สอดจากปลายแล้วดันเข้าไปจนสุด อย่าลืมทำอีกข้างด้วยล่ะ มาลองทดสอบดูกันหน่อย ได้ผลแฮะ แค่กระโดดเชือกเองค่ะ ทำต่อไปนะ แล้วก็เชื่อซะด้วยนะ ไงเจ้าไส้กรอก อืม ฮะ คนที่หิวก็คิดเหมือนกันจริงไหม เอ้ยเมื่อไหร่จะเริ่มสักทีนะ ที่ว่างเหรอ yes อือไม่ต้องสนใจฉันหรอก เฮ้ยระวังหน่อย ระวังหน่อย ดีจังที่ซื้อไอศครีมมาด้วย อืม เฮ้ยเธอ นั่นไอศครีมเหรอ เออเออ เออ นี่ของแบรนด์ไหนคะอู้ ขอโทษนะ นี่โอ๊ตกูตูเลยนะยะ อุ๊ยตายแล้ว แล้วฉันต้องเดินให้อย่างนี้ เอ้ย เธอต้องออกไปเลย คิดว่าจะหลอกฉันได้เหรอ เป็นสื่อเหรอ เหมือนคนลอบกินไอศครีมมากกว่า เอามันนี่ ไม่ เอามาเลยนะ อู้ เข้าตาเต็มๆ เอ้ย ไปดีกว่า กลับมานี่เลยนะ เขาชื่ออะไรนะ โอ้โอ นี่ ขอบคุณ บาย ฉันดื่มไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ฉันต้องการอาหารจริงๆอ่ะ อี เฮ้ย เกือบลืมไปเลยว่ามีนี่ แต่ฉันตายแน่ถ้าโดนจับได้ เธอคงไม่ให้ฉันเดินแง่แง่ มันต้องมีวิธีสิ หลอดอย่ามาขวางฉันล่ะ ผ่ามะพร้าวแล้ววางไว้แบบนี้ เทขนมโปรดลงไป เทจนเต็ม มีคนเรียกเทพธิดาเมืองร้อนเหรอ ใช่ นี่มะพร้าวจริงๆนะ ใส่อาหารจริงๆไว้เต็ม สักหน่อยแล้วกัน
ไหนดูซิทางสะดวกไหม ถ้าทางจะสะดวก ได้เวลาเอาขนมเข้าไป เออ ขอโทษครับ ฮ่า ไม่เอานะ คุณก็เห็นป้ายนะ ห้ามเอาขนมและเครื่องดื่มเข้ามา คุณต้องเอาของพวกนี้ออกไปนะครับ ฮ่า เอ้าหมอเป็นยังไงบ้างครับ หืม ท่าทางจะให้แต่ผลไม้นะ ฉันว่าฉันได้ไอเดียแล้วล่ะ เอาล่ะ ตัดผลไม้แบบนี้นะ ใช้แอปเปิลกับส้ม คว้านเนื้อออกมา ได้เวลาใส่นิวเทลล่าลงไป ว้าว แอปเปิลใส่ได้เยอะมากเลย ทีนี้ก็ถึงเวลาของสกิทเทิลเยี่ยม แล้วเราก็ปิดฝากลับเข้าไป แผนนี้ช่างล้ำลึก หยุดก่อน ขอดูหน่อยว่าเอาอะไรมา ผลไม้เพื่อสุขภาพค่ะ เดี๋ยวอีกแป๊บนะ ขอลูกหนึ่งสิ โอ้ เออ ไม่ได้ค่ะ โถ ขี้เหนียวจัง โอเค ผ่านมาได้แล้ว ดูสิฉันมีอะไรมา ผลไม้เหรอ ไม่เอาแล้ว เธอเชื่อฉันสิ นี่เลย ผลไม้พิเศษนะ ว้าว นิวเทลล่าเหรอ ใช่ แล้วมีสกิตเทิลในส้มด้วยนะ ฉันตื่นเต้นเลย อ่า อร่อยอ่ะ ฉันคิดถึงขนมจะแย่ อร่อยสุดยอดเลย กล้วยก็เป็นช็อกโกแลตด้วยเหรอ ว้าว ได้เวลาหม่ำ
เอามานี่เธอก็รู้กฎนะ
อยู่ในโรงพยาบาลนี่เซ็งสุดๆเลย เอ้าโทรศัพท์ช่วยได้ จะต้องมีคนช่วยเราได้บ้างสิ หาเบ็ตตี้อยากกินลูกอมแฮะ เราต้องทำอะไรสักอย่าง ฮ่ออยากลางานสักวัน โอ้มีคนมา สวัสดีครับพยาบาลคนสวย โอ้เออฉันยังสวยอยู่วันนี้ ทำงานเหนื่อยน่าดูนะครับวันนี้ อ๋อก็แบบเออช่วยชีวิตคนนะคะ โอเคได้เวลาแล้วชุดประถมพยาบาลได้การละ ในช่องพวกนี้เอาไว้แยกใส่ขนมได้สบายๆเลย ใส่ได้เยอะแยะเลยเนี่ย เยี่ยมเบตตี้ต้อง love แน่ๆเลย แล้วก็ต้องปลอมตัวให้เธออีกนิดแค่นี้หมอนีน่าก็พร้อมลุยแล้ว อ๋อขอโทษนะคะ เออหมอค่ะหมอเห็นป้ายไหมเออขอโทษนะคะเชิญเลย ก็อย่างที่ฉันพูดนั่นแหละ นี่เบ็ตตี้ฉันมีของฝาก อะไรนี่ฉันอยู่ในโรงพยาบาลอยู่แล้วนะ เธอนี่นะดูซะก่อนนี่ชุดปฐมพยาบาลขนมเวลาอยากกินขนมนะ เย้เธอนี่น่ารักที่สุดเลย โอ้อยากกินอยู่พอดีเลย เออผมขอตัวก่อนนะครับ โอ้อยู่ต่ออีกนิดนะ